กินให้เบิ่งแหน่ซอยจุนี่
วิธีกินซอยจุมันต้องห่อ
เออ
แล้วก็ตับจักหน่อย
อีหยังดำๆมันน่ะ
ผ้าขี้ริ้ว
ผ้าขี้ริ้วกินของผ้าขี้ริ้วบ่เด้อน่ะ
ว่าโล
ผักเด้บ่ใส่บ่
ผักเนี่ยลงน้ำหลัง
โอ้นี่คุยแจ่วขมๆน่ะ
ว่า
นี่
คุยแก้ว
ห่อก่อน
<laughs> วับนี่ เออเฮ้ยเบิ่งเสียเต้เพิ่นเฮ็ด
ผักน้ำหลังผัก
เนี่ยวิธีเสียเต้กินซอยจุ
อ๋อก็ไปหูก็ตามมา
เขา เอิ้นซอยจุบ่เนี่ย
เออเทหน้าเลย
คันแทหน้ามัน
ได้ประกบจุด
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
เข่า
บีก็เป็นธง
เข่าก็สุกแล้วได
โอ้เพิ่นพักเป็นสวนบ่เด้อเพิ่นเฮ็ด
ว่า
<laughs>
หอมเปรย์บ้านเฮาเนี่ย
อื้อหือ นี่เนื้อคักๆโอ้
แท้
มันก็มาเพียมันไม่ต้อง
<laughs> ตักสดเลย
มาพี่กำลัง รอบ มันเข้ากัน
<laughs> แจ่ม โอ้โห
หวาน
เจ๊แมวกินให้เบิ่งหน่อยเจ๊แมว <laughs> ซอยจุนี่ โอ้เพิ่นสิเฮ็ดมาเพียได้น่ะ
กินซอยจุ๊แล้วงัวดับ
โอ้ หมอนี่สิอิ่มก่อนลาบเด้อนี่ โอ
แหม้
กินงัวเบิดเป็นโต
เสียงให้ ยังไง
มาจ้ำจักคำก่อนล่ะจั่งไป ไม่ใช่ป่ะ
เดี๋ยวมาแก้กันสองตัว
สิไปไส
เบียร์บ่ ฮะ เบียร์บ่
บ่เหลือเนาะโอ้โหดิลีเบียก็ได้
นับไป
นี่เจ๊แมวเฮ็ดแล้วลวกลวก
แข็งมายังบ่ เฮ้ยแข็ง นี่
อื้อหือ
ตกแก่แต่เช้า หวานน้ำ
กินว่ามันพันข้าวปุ้นเด้อเนาะ
เอ้าหมวกไว้นี่นะ
เฮ้ยหมูก็ หมูคอยนี่ละ
เอาไว้ลูก
หัวยาวประมาณเนาะ
ปั๊บ รับ สุดยอดเสติการย่างเพิ่นมื้อนี้ซอยจุซอยจุ โอเคพี่น้องโอเค